น้องตื่นได้แล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ นี่น้องไม่รู้จักดูเวลาเวลาบ้างเลยหรือไง ร้านเจ๊อะจะปิดแล้ว นี่กะจะนอนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยหรือไง รีบๆจ่ายตังมา แล้วก็กลับบ้านไปได้แล้ว
อ๋อ เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ฮะ อะอะไรนะนี่พี่ล้อเล่นหรือเปล่า ผมจะกินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะ
เจ๊จะบอกอะไรให้นะ ก็น้องอ่ะกินเหล้าเมา แล้วก็โชว์รวยไง บอกคนในร้านอ่ะว่าน้องอ่ะจะเป็นคนเลี้ยงทั้งหมด ตอนเนี้ยเข้าใจหรือยัง
ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
แต่มันก็เป็นไปแล้วไง รีบๆจ่ายตังมาจะปิดร้าน
คือ ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ฮะ ไม่มีเงินงั้นเหรอ นี่กะจะมากินฟรีใช่ไหม
คือ
งั้นเอางี้ไหมล่ะ น้องอ่ะมาทำงานที่ร้านเจ๊ เจ๊ให้เดือนละหมื่นห้า พอใช้หนี้เสร็จอ่ะจะไปไหนก็ไป
แต่
ตามนี้แหละ พรุ่งนี้อย่ามาทำงานสายล่ะ
เจเจ๊ครับ เอ่อ ร้านเราก็ไม่ได้ขาดพนักงานนะครับ ทำไม เจ๊ถึงรับเขาเข้าทำงานครับ ยิ่งช่วงเนี้ยช่วงโควิดอยู่ด้วย ร้านเราก็ลูกค้าน้อยอยู่นะครับ
หมิงนี่ไม่รู้อะไรเลยนะ ยิ่งพนักงานเยอะ ร้านเราก็จะยิ่งดูคึกคัก ลูกค้าจะได้เข้าร้านเราเยอะๆไง
ครับ
อ่ะต้ามานี่หน่อย
ได้ครับ เจเรียกผมเหรอครับ
อ่ะนี่เงินเดือนของนาย
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมยัง
เรื่องนั้นน่ะเหรอ เป็นเรื่องที่เจ๊กุขึ้นมาเอง
ฮัลโหลครับบอส อะไรนะครับ ผมก็ทำงานดีมาโดยตลอดนะครับ บอสจะไล่ผมออกทำไมล่ะครับ บอสครับ ผมก็เพิ่งจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้ได้ไม่นาน ถ้าจะให้หางานใหม่ตอนนี้ก็คงไม่ง่าย บอสอย่าเพิ่งไล่ผมออกเลยนะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบอสครับฮัลโหล ฮัลโหลน้องกุ้ง
พี่ต้า ทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่า อาการของพ่อ พ่อบอกว่าไม่อยากรักษาต่อแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ค่ารักษามันแพงเกินไป หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
มันจะแพงสักเท่าไหร่เชียว เรื่องเงินอ่ะบอกพ่อไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้อ่ะพี่ได้งานใหม่แล้วเงินเดือนดีด้วย กุ้งแค่ดูแลพ่อให้ดีก็พอ เดี๋ยวสิ้นเดือนอ่ะ พี่จะโอนเงินไปให้นะ แค่ที่ก่อนนะพี่งานยุ่งอยู่
ชีวิตคนเราอะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรอะมันก็ต้องฝ่าไปให้ได้ เอ้า รับไปซะสิ เงินเนี้ย นายสมควรที่จะได้รับมันนะ ที่ผ่านมา นายก็ตั้งใจทำงานมาโดยตลอด รีบโอนเงินให้พ่อนายได้แล้ว แล้วถ้าเดือนหน้านายยังอยากทำงานที่นี่อะร้านเจ๊อะยินดีต้อนรับเสมอนะ แต่ถ้าไม่อยากอะเจ๊ก็จะไม่รั้ง
ขอบคุณมากๆครับเจ๊ผมทำครับผมทำต่อครับเจ๊
สู้ต่อไปนะ